Fertigate ทำไมถึงไม่ตกตะกอนคะป๊า
Fertigate ถ้าพูดเต็มๆก็คือปุ๋ยเคมีเหลวแขวนลอย ชื่อการค้าก็คือ Fertigate ซึ่งกรรมวิธีการผลิตของปุ๋ยตัวนี้เราต้องใช้ระบบลักเซน method ก็คือกรรมวิธีของลักเซนซึ่งมันจะมีกรรมวิธีการผลิตที่หลากหลาย
แล้วก็ซับซ้อน
ซับซ้อน ตัวหนึ่งที่เมื่อกี้น้องอามพูดว่าทำไมไม่ตกตะกอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรามีตัว Safener
แล้วข้อดีของการที่มันไม่ตกตะกอนคืออะไรคะป๊า
คือการใช้ง่ายไงถ้าไม่ตกตะกอนเนี่ยใช่ไหมการใช้ง่ายก็คือเปิดฝาเขย่านิดหน่อยมันเป็นพฤติกรรมเขาเรียก thixotropy เขย่านิดหน่อยคือปุ๋ยเคมีเหลวแขวนลอยจะต้องมีพฤติกรรมอันนี้ก็มีคุณสมบัติตรงนี้ข้อหนึ่งก็คือ thixotropy คืออะไรเหมือนกับ ketchup แบบนั้นอ่ะ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศคุณเขย่านิดหน่อยแล้วคุณเทเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันตกตะกอนอ่ะคุณเทลงไปเนี่ยมันแบ่งชั้นไงชั้นบนก็อย่างหนึ่งชั้นล่างก็แบบหนึ่ง แล้วคุณเขย่าเนี่ยถ้าเป็นตะกอนเก็บไว้สักเดือน2เดือนเนี่ยตะกอนไม่ disperse นะไม่อะไร
ไม่ละลายแล้วนะ
ไม่ละลายน้ำ
ก็จะ
ไม่ละลายใน solution นั้นอ่ะต้องอยู่งั้นเขย่าก็ไม่ได้เป็นผลึกไง
ตกอยู่แบบนั้น ทีนี้ถ้าในแง่ของประสิทธิภาพประสิทธิผลล่ะคะป๊าแตกต่างยังไงบ้าง
การที่ไม่ตกตะกอนคือการใช้ง่ายใช่ไหมสารเคมีแต่โดนน้ำปั๊บละลายเลยใช้เวลาในการละลายสั้นมากถ้าเมื่อกี้ปุ๋ยที่มีตกผลึกตกตะกอนอย่างเงี้ยคุณเทเขย่ามันก็ไม่หายแล้วคุณเทไปเป็น2ส่วนใช่ไหมส่วนหนึ่งที่มันเป็น solution เนี่ยมันก็ละลายส่วนที่เป็นผลึกเนี่ย
ก็อยู่อย่างนั้น
ก็ละลายน้ำยากนะมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ
แล้วดังนั้นถ้าเอาแบบที่เป็นตะกอนเป็นผลึกแล้วอะเอาไปใช้อะประสิทธิภาพก็แน่นอนลดลงอยู่แล้วไม่ได้ผลด้วย
มันก็ลดลงไปบ้างนะลดลงไปบ้างแต่มันไม่ได้ละลายทันทีไงเพราะฉะนั้นจริงๆการละลายน้ำของปุ๋ยพวกนี้มันจะต้องมีการละลายช่วยส่วนให้บางอย่างเนี่ยทำให้ฟังก์ชันมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น